วันนี้นะคะ สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับช่อง ใบเฟิร์น Channel พูดไปงั้นแหละแบบ เออคือคือวันนี้ก็จะมาเป็น beauty blogger นะคะ วันนี้ลุคแต่งหน้าไปทำงาน เดี๋ยวขอลงกันแดดก่อนเลย กันแดดแล้วซองสุดท้ายแล้วชอบเคียโนตมาก เดี๋ยวรอมีเงินนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้ออันใหญ่ๆเลย แต่ว่าไม่มีคนดูเลยอ่ะ เพราะว่าลง YouTube ใช่ไหม สภาพอ่ะมันจะอาจทุเรศทุลังนิดนึง เพราะว่าอันนี้มันเอาไว้กัน หลบหลบฝนหลบฝน ช่วย พอทาแป้งเอ้ยทากันแดดแล้วน่าจะเงามาก เดี๋ยวขอทาแป้ง อุ้ย เดี๋ยวขอทาแป้งหน่อยนะคะ เดี๋ยวเขาไม่ใช่สปอนเซอร์ เราจะแบบรีวิวแบบนี้ไม่ได้นะคะ อายอ่ะ แบบสิ่งที่อายที่สุดก็คือแบบเวลาศัตรูหรือคนที่เราไม่เขาไม่ชอบเรามาเจอเราแบบเนี้ยเขาจะเอาเราไปบูลลี่ เราก็เลยจะแบบ ค่อนข้างเขินอายนะคะ มั้งไม่เขินอายหรอก <laughs> พอดีเป็นคนหน้าด้าน แต่ว่า ก็คือ อ่ะเล่าเรื่องดีกว่า แล้วมาแต่งหน้าแล้วก็เล่าเรื่อง แต่ว่าประเด็นว่าคือช่วงนี้ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรเข้ามาในชีวิตเลย ก็จะแบบว่ามีแค่เรื่องเก่าๆ คนเก่าๆอะไรแบบนี้ ถ้าอยากเล่าไหม ก็ไม่อยากเล่าอ่ะ แบบเลิกกับเขาไปแล้วเราก็ไม่รู้จะพูดถึงเขาทำไม ถามว่าคิดถึงไหม พี่ก็คิดถึงนะ หุยในกล้องแบบนาฉันอุมากอะ คือวันเนี้ยใช่ปะเมื่อวานฉันสั่ง ฉันสั่ง เอ่ออะไรอะ ฉันสั่งลิปมาใหม่ของโอกิยะ แบบแกสวยมาก ต่อไปเราจะ ทา cushion เลยนะคะอุ๊ยไม่ใช่ เรายังไม่ทา cushion เดี๋ยวขอทา primer ก่อนนะ ปกป้องผิวนะคะ ลง primer เราจะได้แบบเบลอรูขุมขนนิดนึง เวลาแต่งหน้าเสร็จแล้วมันจะสวยขึ้นปะ ส่วนตัวเราอะเป็นคนรู้สึกว่า แต่งหน้ากับไม่แต่งมันไม่เหมือนกันเลยนะอุ้ยไม่ใช่ รู้สึกว่ามันก็ไม่ต่างกัน มันเหมือนกันเลยอะ คือเรามีเวลาจำกัดด้วย อีกยี่สิบนาทีนะคะ ในการแต่งหน้า อืม เป็นไงบ้าง โอเค โอ้ มันมองไม่ค่อยเห็นหน้าเราเลยอะ อืม ใช่ แบบว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปยังไงให้มันน่าสนใจใช่ปะแต่ว่าเราจะลองลงไปก่อนให้มัน เยอะๆก่อน คือเมื่อก่อนอันนี้ก็คือเพิ่งลงไอ้นี่ไปใช่ไหม คลิป on tour ใช้ชีวิตคนเดียว ก็คือตอนนั้นไปโรงพยาบาล แบบว่าไปอุดฟันโอ้ใช่พูดถึงไปโรงพยาบาลไปอุดฟันใช่ปะฉันเจอหมอ นี่แบบว่า เป็นโรงพยาบาลรัฐใช่ปะแล้วแบบกิริยามารยาทเขาไม่ค่อยดีเลยเราแบบว่าไม่ค่อยชอบเลยอ่ะคือเราก็แบบเสียภาษีนะแล้วที่ที่แบบพยาบาลเขามีเงินอะไรเงี้ยก็มาจากภาษีเราไม่ใช่หรอ อืม เราก็เลยงงว่าเออทำไมทำตัวแบบนี้ เข้าใจนะว่างานเหนื่อยอะ แต่ว่าโรงพยาบาลมันก็เป็นงานบริการไม่ใช่หรอ เราก็ทำงานบริการนะ เรามองลูกค้าเป็นพระเจ้าด้วย แบบ อ๋อลูก อืม เราก็เข้าใจนะว่าเขาเหนื่อยอะแต่ บริการดีๆหน่อยก็ได้ปะ ยังไม่ทำอะไรให้คุณเลยอะ จริงไหม อืมก็คือแบบ เราไปกรอกประวัติใช่ปะแล้วเขาพูดไม่ดีกับเราเราก็เลยแบบทำนิสัยไม่ดีใส่เลยเขาบอกว่า เขาพูดทำนองว่าแบบไม่พอใจอะไรเงี้ยฉันก็ไม่พอใจเราก็แบบเขาถามประวัติอะไรฉันใช่ปะฉันก็เลยแบบ อืมตอบตอบแต่ว่าแบบไม่ใช้ขาขานะเพราะว่าปกติฉันเป็นคนพูดเพราะอยู่นะแต่ทีนี้พอเจอพยาบาลคนนั้นไปพอเลยค่ะไม่พูดแบบนั้นเลยไม่พูดเพราะเลย แบบถามแล้วก็ตอบเลยแบบ ไม่พูดเพราะแต่ว่าทำไมต้องทำตัวดีกับคนแบบนี้อ่ะเฮ้ย เหมือนมันไม่ติดเลยว่ะ แป๊บนึงนะ ใช่ก็เลยแบบอืมแต่ประเด็นคือตอนเนี้ย ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ อืม โอ้ใช่เดี๋ยวนี้จะมาใช้เครื่องสำอางใหม่ เราก็ปะแป้งด้วยแป้งพับนะคะเราจะได้แบบหน้าขาวๆขึ้นแต่หน้าเราหมองมากอะ คือแบบแสงมันแสงมันลงมาแล้วเรามองกระจกจากข้างล่างอะเราก็เลยมองมันดูไอ้นี่ไง ถ้าออกไปข้างนอกมันน่าจะขาวจั๊วเลย วันนี้จะตามติดชีวิตเราไหมหรือว่าจะดูแค่เราแต่งหน้า คือชีวิตเราก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีอะไรวนลูปอย่างเงี้ยแหละตื่นเช้าทำงานตื่นเช้าไปเรียน ไม่ค่อยมีอะไรน่าว้าวเท่าไหร่ แต่ก็ไม่รู้จะมีใครดูหรอกอย่างอ๋อใช่ เราบอกให้พลอยอ่ะเอ้ย ใครวะ คือเราพูดกับเพื่อนหลายคนก็คือเรามีเพื่อน ไม่ค่อยเยอะหรอก <laughs> เราไม่ค่อยมีเพื่อนคบนิสัยเราไม่ค่อยดี แต่ว่าเราบอกกับเพื่อนเราไว้ ว่าเราจะทำ YouTube นะ มาติดตาม YouTube เราด้วยอะไรแบบนี้ใช่ปะ แล้วเพื่อนเรามันก็ บอกว่าเออถ้าถ้าติดตามแล้วฝากพูดถึงมันตลอดด้วยนะจนกว่าจะดังอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยจะพูดถึงมัน แต่เราจำไม่ได้ว่าเราพูดกับคนไหนงั้นเอ่ยชื่อไปก่อนละกัน <laughs> พูดไปงั้นแหละเราจะมีเพื่อนสนิทเราอยู่ไง แต่ว่าตอนนี้แบบทุกคนก็แยกย้ายกันไปเติบโตชีวิตของใครชีวิตของมัน เราก็ใช้ชีวิตของเราถามว่าเหงาไหมเราเหงามากเพราะว่าเราไม่มีเพื่อน แต่เราก็แบบเราไม่ชอบ ค่อยอยากรู้จักคนใหม่ๆแล้วนิสัยเราไม่ค่อยดีไง แต่ทีนี้ใช่ปะ เราแบบ คิดถึงเพื่อนเก่าๆไง มันถามว่ามันคิดถึงเราไหมเรารู้สึกว่าไม่นะ มันจะคิดถึงเราเฉพาะตอนที่มันไม่มีแฟน ก็คือตอนมันทะเลาะกับแฟนนั่นแหละ แล้วเป็นไงล่ะ สุดท้ายมาให้เราปลอบแล้วก็กลับไปหากันเหมือนเดิม ทำทำไมอ่ะ แต่ว่าปีเนี้ยใช่ปะปกติอ่ะเราจะไปไอ้นี่กัน ก็คือปกติใช่ไหมเราก็จะไป ไปดูภูพัทยากันเมื่อปีที่แล้ว แล้วพอมาปีนี้ใช่ไหมมันก็ชวนเรานะ แต่ว่ามันบอกกับเราว่า อยากไปกับแฟน อืม เขาบอกเขาอยากไปกับแฟนไง แล้วเราทำอะไรได้อะ ปล่อยเขาไปกับแฟนไง ฮ่า หดหู่มาก ก็คือ เราปล่อยเขาไปกับแฟนใช่ปะ เราก็แบบ น้อยอ่ะ เราก็อยากมีแฟนบ้างแต่เราไม่มี แบบเราก็อยากมีเพื่อน เราค่อนข้างติดเพื่อนนะ แบบเพื่อนอันนู้นเพื่อนอันนี้เขาอยากมีเพื่อนเนาะ เหงาอ่ะ เราเป็นคนที่แบบ เราเป็นคนติดเพื่อนนะแต่เพื่อนไม่ติดเราเลยอ่ะ เราก็ต้องแบบคอยตามเพื่อนตลอดเลยอ่ะ อันนี้แอบน้อยใจ เหมือนหน้าลอยอ่ะ หน้าลอยไปปะ ลอยเนาะลอยนะ อืม คือเราก็แบบ เพื่อนเราบอกแนะนำว่าให้เราลองทำเป็น beauty blogger ใช่ปะ แต่ทีเนี้ยเรารู้สึกว่าเราแต่งหน้าไม่ค่อยเก่ง เราก็เลยแบบ เอออาจจะยังนะ แต่ก็ มาลองถ่ายดูถ้าแบบเสียงตอบรับเป็นไงก็บอกกันด้วยนะคะ คุณประวิทย์ <laughs> พอถ้าดูอยู่ก็ตอบด้วยนะโอเคปะ อันนี้ก็คือทำแบบทาตาอยู่นะ สวยไหม มันก็ไม่สวยอะ คือเราอ้วนขึ้นหน้าเราเลยบวมๆนิดนึง ไม่ไม่นิดหรอก เรารู้สึกได้ คืออยากจะ ปัดมัดคาราเนี่ยนะ แต่ว่าช่วงนี้มีปัญหา เรื่องสายตา <laughs> นิดนึง อืม ก็คือแบบเราอะแต่งหน้าไปทำงานไง ตอนนี้มีเวลาอีกเก้านาทีในการแต่งหน้านะ เฮ้ย ฉันจะทำยังไงให้มันทัน ถามว่าทันไหม ก็ไม่รู้ไม่น่าทันด้วย คือต่อ ต่อจากเนี้ย เราจะไปทำงาน เราคือแบบเราไม่รู้จะเล่าเรื่องอะไร เราแบบชีวิตเราก็ไม่ค่อยเจออะไรอะวันๆก็ทำงานไปเรียน แล้วเราก็เลยไม่รู้ว่าจะเล่าอะไร ถ้าแบบมี request มาได้นะว่าเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็ได้นะ แต่ว่าเราไม่ค่อยมีเรื่องอะไรหรอก ชีวิตเรายังลืมแฟนเก่าไม่ได้เลย พูดไปงั้นแหละ อาจจะยังนะ ไอไอฟิตมันชอบพูดคำนี้เราเลยติดมา เวลาเราอยู่กับใครใช่ปะ มันจะติดคำพูดเขามาเว้ย แกเป็นปะฉันเป็นนะ อืม ก็ได้อยู่นะ คือแบบรู้สึกว่าหน้าเราหมองมากอะ เราไม่รู้ทำไงให้หน้ามันแบบดีขึ้น ใช่ แต่แบบว่าเวลาแต่งหน้าใช่ปะทุกคนแบบแต่งสวยมากเราก็คงไปสู้บิวตี้คนอื่นไม่ได้ ใช่ปะ อยากจะลองแบบเป็น beauty blogger นะแต่แบบ เราก็สู้เขาไม่ได้เลยปะสู้เขาไม่ได้หรอก <coughs> ต่อไปอันนี้เราภูมิใจเสนอเลย อันนี้เพิ่งซื้อมาสวยมาก อันนี้จะเป็นแบบบัตรออนที่แบบเอามาปะปะหน้า มันทำยังไงให้มัน คือเราก็เพิ่งสั่งมาเมื่อคืนเราใช้ไม่เป็น ไม่เห็นมันโผล่เลยอะ ลองลองกัน มันใช้ไงวะ อ๋อ โอเคใช้เป็นแหละ อืม คือเราแบบเราดูเทคนิคการแต่งหน้ามาเยอะอยู่นะ เพราะว่าเราก็อยากแต่งเป็น แต่ว่า เท่าไหนเท่านั้นแหละ เฮ้ย มันแดงไปปะวะ เฮ้ย มันแดงไป มันแดงไป ไม่เป็นไรเราค่อยใช้มือเกี่ยว มิก มิกแล้วเหลือแต่แมท ใช่ ตอนนี้เหลือเวลาอีกหกนาที ในการแต่งหน้าของฉัน โอเค มันเท่ากันปะ เฮ้ย อาจจะยังนะ เท่าไหมเนี่ย ไฮไลท์ฉันแบบ อืม อืม ดีขึ้นปะ ดีขึ้นไหมอ่ะ โอ้ใช่วันนั้นใช่ปะวัน เมื่อไม่นานมานี้แหละวันน่าจะวันศุกร์มั้งว่าฉันไปแบบไปติวข้อสอบที่วิทยาลัยใช่ไหมทีเนี้ยฉันก่อนไปอ่ะเขานัดฉันตอนเย็นไงตอนเช้าฉันก็เลยไปหาหมอไปอุดฟันทีนี้ใช่ปะ หมอน่ารักมากฉันก็พูดกับตัวเองว่าขอให้เจอหมอคนนี้นะเพราะว่าแบบต้องสเปคก็แก ทีนี้นะ พอเจอหมออะ เออหมอสวยมาก แต่มือยังหนักแบบ พอแล้วหมอพอแล้ว เจ็บแบบเจ็บไม่ไหว เขาแบบง้างฟันเรามาเลยเพราะว่าฟันฉันอยู่ข้างใน อืม จะว่าไปสีส้มเข้ากับฉันอยู่นะ ปกติฉันชอบใช้สีชมพูอะแต่ว่ามีคนคนบอกว่าฉันเหมาะกับสีส้ม สวยนะว่าไป สวยนะ คือมันมิกแล้วมันเหลือแมท สวยป้าแกเข้า แกเข้าใจฉันไหม ต่อไปเราทำโดยอาย คือใครทำสวยเราทำไม่สวย คือแกเราก็เพิ่งหัดแต่งหน้าเนาะ แบบคนอื่นเขาแต่งหน้ากันตั้งแต่ตอนไหนอะเราเพิ่งมาแต่งเมื่อปีที่แล้วเองเพราะว่าเราทำงานโดนหัวหน้าด่าให้แต่งหน้าเราก็เลยต้องแต่ง ถ้าเราไม่แต่งก็โดนหัวหน้าด่า แบบช่วงนั้นโดนด่าบ่อยมากว่าแต่งหน้าทำเอ้ยทำไมไม่แต่งหน้าฉันก็แบบ <laughs> แต่งแล้วค่ะแต่มันไม่ขึ้นสี เออ ก็เลยแบบ เอ้ย Dolly Eye สวยปะ <coughs> คือฉันเพิ่งซื้อมาใหม่ ฉันก็ค่อนข้างเห่อนิดนึง เดี๋ยวขอ glitter นิดนึง อุ๊ย เหลือเวลาอีกสองนาที แกฉันทันเวลาพอดีอ่ะ ปกติฉันแต่งหน้านานมากเพราะว่าฉันต้องแบบบรรจง บางทีฉันก็อยากทำคลิปแบบให้ความรู้อะไรเงี้ย แต่ฉันโง่อะ คือ Dolly Eye ฉันกับเปลือกตาฉันคนละสีเลยอะ ทำอะไร
ก็ดูล้อดูยางเดี๋ยวมันแบนเอาหรือเปล่า
อืม สีแบบว่า เออใช่เมื่อวานฉันนั่งฟัง The Ghost เรื่องปอบด้วยแหละ แล้วแบบหลอนเลยอ่ะ แต่ว่าฟังไหม แบบเวลาว่างๆชอบฟังมากเลย ตอนแรกอะไม่ค่อยฟังหรอก แต่ว่าไปทำงานที่นึงแล้วเขาเปิดให้ฟังไงก็เลยติด เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะลงคลิปนี้นะ ถ้าแบบ my friend ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้ปัดมาสคาร่าเพื่อแบบความ smooth เหมือนแก้มไม่เท่ากันเลยอะ เท่า อืม เท่าแล้วแหละ เท่ามั้ง เออ คือแบบสีนี้ของโอเกียสวยมาก ที่ฉันถ่ายอยู่ แบบถูกใจ อืม แต่ว่าแบบฉันแบบเป็นคนที่แบบ ต้องแต่งแบบโทนส้มๆใช่ปะ แต่ฉันชอบสีชมพูนะ ฉันว่าสีชมพูสวย แต่ว่ามีแต่คนบอกเขาไม่เข้ากับฉัน เออ มันได้แบบ ดูไม่ <laughs> คือทาหน้าผากให้มันดูไม่โป๊ะนิดนึงให้มันดูมีสีหรือดูมีอะไรนิดนึง แม่กินอะไร คืออะไรอ่ะ
ลองกอง
อืมคืออยากถักเปียเหมือนกันแต่ถักไม่เป็น เสร็จแล้วไอไล ไอไลเนอร์ฉันไปไหน เดี๋ยวนี้ไปวิทยาลัยเอ้ยไม่ใช่ฉันไป มาคาร่าล่ะ อ๋อแกมาคาร่าฉันหาย คือถ้าใครดูจบก็คือเก่งมาก แบบเก่งจริงเพราะว่ามันมันเหมือนจะมีสาระนะแต่ก็ไม่ เดี๋ยว ขอเขียนอายไลเนอร์นิดนึงนะ เฮ้ยสวยปะ สวยอยู่นะ แต่ทีเนี้ยข้างต่อไปแล้วมันชอบไม่เท่ากัน
นี่ถอยมาติดนี่พระถือ
เนี่ยแหละปัญหามันไม่เท่ากันนะ ช่างแม่งเถอะ โอเคคลิปนี้ก็จบแล้วสวัสดีครับทุกคนขอบคุณที่รับชมนะบ๊ายบาย